ช่วงแฟรนไชส์ขายดีสนับสนุนโดย ดาบ็อกฮยัง แฟรนไชส์หม่าล่าทั่งที่มีสาขามากกว่า หนึ่งร้อย แห่งในเกาหลีใต้ มีเมนูอร่อยให้เลือกเยอะมาก เช่นหม่าล่าทั่งหม่าล่าผัดแห้ง หมูทอดซอสเปรี้ยวหวาน ข้าวผัดสไตล์เกาหลีเป็นต้น ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สามแสน บาท มี สาม รูปแบบให้ได้เลือกลงทุนได้ในพื้นที่ร้านตั้งแต่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า รวม เก้า งานแฟรนไชส์เมืองไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุดปัง บูธแฟรนไชส์จัดเต็มเยอะมาก หนึ่ง ชี้ช่องแซบ On Sale จัดงานระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางกะปิ ถือว่าเป็นงานที่ฉลองเทศกาลตรุษจีนไปพร้อมกันด้วย ภายในงานได้รวบรวมร้านค้าแฟชั่น แฟรนไชส์อาหาร แฟรนไชส์เครื่องดื่ม และอีกหลากหลายธุรกิจ เพื่อประโยชน์ให้คนที่อยากช็อป อยากชิม หรือกำลังมองหาแฟรนไชส์ลงทุน มางานนี้งานเดียว มีครบทุกความต้องการ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด สอง แฟรนไชส์ เอสเอ็มอี Expo สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชั้น ห้า บี ซี ซี Hall เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว จัดแบบ สี่ วันเต็มแบบเยอะ ครบคุ้ม โดยงานนี้ได้รวบรวมแฟรนไชส์ชั้นนำจากทั่วประเทศหลากหลายแนวน่าสนใจ ที่มาครบทุกหมวดหมู่ธุรกิจที่ต้องการ พร้อมกิจกรรมในงานอีกจำนวนมาก เป็นโอกาสอันดีให้คนที่สนใจได้มีโอกาสเลือกลงทุนพร้อมสร้างโอกาสในการขยายธุรกิจให้เติบโตได้มากขึ้น และยังมีการจัดเวทีสัมมนาให้ความรู้ รวมถึงตลาดกลางการเจรจาธุรกิจแฟรนไชส์ที่ยิ่งใหญ่มาก สาม มหกรรมชี้ช่องรวยแฟรนไชส์ครั้งที่ สิบห้า ถือเป็นอีกงานแฟรนไชส์ที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งมหกรรมชี้ช่องรวยแฟรนไชส์ครั้งที่ สิบห้า นี้ได้รวบรวมแฟรนไชส์ชั้นนำจากทั่วประเทศไว้จำนวนมาก ครบทุกหมวดหมู่ทุกความต้องการ เพิ่มโอกาสให้ผู้ประกอบการได้ขยายกิจการมากขึ้น และเป็นช่องทางให้ผู้สนใจที่อยากมีธุรกิจได้เลือกลงทุนได้ตามต้องการ อีกทั้งในงานนี้ยังมีกิจกรรมน่าสนใจและเวทีสัมมนาที่ให้ความรู้แก่ผู้สนใจได้อย่างดี งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชั้น หนึ่ง เซ็นทรัลบางนา สี่ งาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ฮอ เจ็ดถึงแปด Impact เมืองทองธานี ในงานนี้จะได้พบกับพื้นที่แสดงธุรกิจประเภทต่างๆของผู้ประกอบการทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการเงินที่สนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี รวมถึงผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จำนวนมาก รวมถึงกิจกรรมสัมมนาและ Business Matching เจรจาจับคู่ธุรกิจ หาคู่ค้าพันธมิตร โดยผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จของไทยและประเทศอื่นๆ ห้า งาน Thailand Franchise and Business Opportunity สองพันยี่สิบสี่ ที เอฟ บี โอ เป็นงานแฟรนไชส์แสดงนานาชาติที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ไบเทคบางนา ฮ หนึ่งศูนย์สี่ จัดพร้อมกันอีก สาม งานกับ ที อาร์ เอ เอฟ เอส สองพันยี่สิบสี่ ปีที่ สิบแปด งาน Asian Retail สองพันยี่สิบสาม ปีที่ เก้า และงานธุรกิจสำหรับผับบาร์ปีที่ สอง ภายในงานมีกิจกรรมและสาระความรู้มากมาย เหมาะกับคนที่อยากลงทุนอยากขยายธุรกิจที่ไม่ใช่แค่การได้พบแฟรนไชส์ในประเทศ แต่จะได้พบกับแฟรนไชส์ต่างประเทศและต่อยอดการขยายธุรกิจในระดับสากลได้อีกด้วย หก แฟรนไชส์ เอส เอ็ม อี Expo สอง พันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สอง จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เวสเกตฮอลล์ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเวสเกต มีสุดยอดแฟรนไชส์ที่เข้าร่วมจำนวนมาก มีครบทุกหมวดหมู่ทุกความต้องการ ทั้งอาหารเครื่องดื่ม การศึกษา ค้าปลีก ธุรกิจตู้หยอดเหรียญ ธุรกิจบริการ รวมถึงโรงงานผลิตที่พร้อมเข้าร่วมในงานนี้กันอย่างพร้อมเพรียง และยังมีกิจกรรมน่าสนใจ เวทีสัมมนาให้ความรู้ รวมถึงโปรโมชั่นจากแฟรนไชส์ต่างๆ ที่จัดเต็มเพิ่มโอกาสให้คนสนใจได้เลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น เจ็ด มหกรรมชี้ช่องรวยแฟรนไชส์ครั้งที่ สิบหก กลับมากันอีกครั้งกับมหกรรมชี้ช่องรวยแฟรนไชส์ครั้งที่ สิบหก จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชั้น หนึ่ง เซ็นทรัลเวสเกต และยังคงคอนเซปต์การเป็นงานแฟรนไชส์สุดยิ่งใหญ่ ที่รวบรวมแฟรนไชส์จากทั่วประเทศไว้จำนวนมาก ภายในงานพร้อมจัดเวทีสัมมนา และการให้ความรู้จากวิทยากร ผู้มีประสบการณ์ที่จะมาถ่ายทอดเทคนิคน่าสนใจ ให้คนทำธุรกิจแฟรนไชส์นำความรู้ไปใช้ต่อยอดธุรกิจได้อีกมาก งานนี้เหมาะอย่างยิ่งกับคนที่มีธุรกิจที่อยากขยายสาขา หรือคนที่กำลังมองหาโอกาสการลงทุนสร้างธุรกิจให้ตัวเองห้ามพลาดโดยเด็ดขาด แปด แฟรนไชส์ เอสเอ็มอี Expo สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สาม จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บี ซี ซี Hall ชั้น ห้า เซ็นทรัลลาดพร้าว รวบรวมสุดยอดแฟรนไชส์จากทั่วประเทศไว้จำนวนมาก มาครบทุกหมวดหมู่ทุกความต้องการ รวมถึงแฟรนไชส์แปลกใหม่น่าสนใจอีกเป็นจำนวนมาก และยังมีบรรดาโรงงานผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องต่างเข้ามาร่วมในงานครั้งนี้พร้อมเพรียง เหมาะกับคนที่อยากขยายธุรกิจให้เติบโต และต้องการมองหาแฟรนไชส์ที่เหมาะสมเพื่อลงทุน เก้า มหกรรมชี้ช่องรวยแฟรนไชส์ครั้งที่ สิบเจ็ด ส่งท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับมหกรรมชี้ช่องรวยแฟรนไชส์ครั้งที่ สิบเจ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชั้น หนึ่ง เซ็นทรัลพระราม สอง เป็นงานที่รวบรวมธุรกิจแฟรนไชส์ไว้จำนวนมาก พร้อมโปรโมชั่นส่งท้ายปีที่การันตีว่าลงทุนแล้วคุ้มค่าน่าสนใจ มีครบทุกธุรกิจที่ต้องการทั้งอาหารเครื่องดื่ม การศึกษาบริการ เป็นโอกาสดีสำหรับธุรกิจที่อยากขยายสาขาและเหมาะกับคนที่กำลังมองหาการลงทุนเพื่อสร้างธุรกิจให้ตัวเอง และสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลหรือจองพื้นที่บูธติดต่อคุณหยางโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ สาม แปด ห้า เก้า ห้า หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ที เอฟ ซี เอ
thaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด